สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผม กับ Money Free นะครับ ครับวันนี้ผมมีแอปมาแนะนำนะครับผมเป็นแอปหารายได้พิเศษนะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่สนใจหารายได้เสริมหาเงินออนไลน์นะครับ เป็นเงินฟรีนะครับผม ครับแอปตัวนี้นะครับก็เปิดตัวมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ บางคนก็รู้จักเป็นอย่างดีแล้วนะครับ ส่วนบางคนที่ยังไม่รู้จักก็ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอมีนะครับ ก็คลิกเข้าไปแล้วก็ดาวน์โหลดและสมัครได้เลยนะครับ เป็นแอปฟรีครับไม่ต้องกลัวว่าจะเสียตังค์ไม่เสียนะครับ เดี๋ยวว่าจะเป็นแอปอะไรเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผมว่าเป็นแอปอะไรนะครับผม ครับส่วนที่เราจะไปดูแอปตัวนี้กันนะครับ ก็เหมือนเดิมเช่นเคยเลยครับ ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์ให้ช่อง Money Free ด้วยนะครับ ใครกดให้ก็ขอบพระคุณจริงๆครับผมหนึ่งคลิปหนึ่งผู้ติดตามเหมือนที่บอกมาประมาณนะครับแค่นี้ก็ได้แล้วครับผม ครับเราไปดูกันเลยครับว่าเป็นแอปอะไรนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆทุกคนคงจะขัดใจว่าทำไมพูดมากอีกนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ครับ นี่นะครับเพื่อนๆคงจะเห็นแล้วนะครับ ว่าเป็นเกมอะไรนะครับ ผมเป็นแอปอะไรนะครับ เป็นแอปชื่อว่า G Game นะครับ แอปตัวนี้ก็เปิดตัวมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ผม ผมก็ ไปศึกษามาไปดูมาก็มันจ่ายจริงนะครับ มันจ่ายไวด้วยครับผมแอปตัวนี้ 1-2 วันก็มันเข้าแล้วนะครับ ผมจ่ายว่าขั้นต่ำอยู่เท่าไหร่เราจะไปดูกันในแอปเดี๋ยวนะครับ ก่อนจะเข้าไปในแอปนะครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะครับลิงก์ใต้คลิปวิดีโอมีนะครับผม แล้วก็คลิกตามที่ ขอไปครับคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอก็ไม่ต้องกรอกอะไรสักอย่างครับ คลิกไปก็มันจะเข้าระบบให้เลยครับผมก็สมัครเข้าระบบเลยครับ ไม่ต้องกรอกรหัสแนะนำอะไรสักอย่างเลยนะครับผมถ้าคลิกใต้ คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนะครับ เมื่อเพื่อนๆดาวน์โหลดเสร็จสิ้นติดตั้งเรียบร้อยแล้วก็เข้าไปแล้วครับผม ครับเข้ามาแล้วครับผมนี่หน้าแรกของแอปนะครับ มันมีให้เช็คอินรายวันด้วยนะครับผมได้เช็คอินไปแล้วนะครับผม มันมีอะไรกี่อย่างเดี๋ยวจะดูเลยนะครับผม อันที่หนึ่งนะครับ ก็เข้ามาก็ spin นะครับ มันให้เช็คอินเสร็จก็ spin ครับผม อันที่สองมันก็ให้เราไปเก็บแต้มในนี้นะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆเข้าไปดูนี่นะครับผม มันให้เราเก็บแต้มมันจะมีให้เก็บอยู่ตรงนี้บริเวณนี้แหละครับผมให้คลิกเข้ามาดูได้เลยครับ อันนี้รหัสแนะนำของผมนะครับ ส่วนถ้าว่าเพื่อนๆคลิกที่ลิงก์ผมทิ้งไว้ให้ก็ไม่ต้องกรอกอะไรสักอย่างนะครับผมมันจะกรอกอัตโนมัติเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับเผื่อคนไหนที่ยังไม่ได้เคยเล่นไม่เคยดาวน์โหลดนะครับ เผื่ออยากหาเงินพิเศษหารายได้เสริมนะครับ เงินฟรีนะครับตัวนี้ไม่ต้องลงทุนสักบาทเลยครับผม หาเงินเข้ากระเป๋าสบายๆครับ300 บาทได้ ฟรีๆเลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับอันตรงนี้นะครับ มันเป็นหาแต้มนอกมันให้ไปเราดาวน์โหลดแล้วก็เล่นแอปใหม่นะครับ ผมว่าอย่าดีกว่าครับผมมันเปลืองพื้นที่เก็บข้อมูลของเราเสียเปล่านะครับ ส่วนอันด้านบนสุดนะครับผม นี่นะครับ มันจะสุ่มนะครับผม มันจะสุ่มทุกมันมีเวลาจับอยู่อย่างนั้นดีกว่าครับผมบอกอย่างนี้ดีกว่าครับผมมันมีเวลาจับถอยหลังอยู่นะครับ มันจะสุ่มทุกๆอาทิตย์หนึ่งไหมผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมก็เพิ่งเล่นเหมือนกันนะครับก็ขอไปด้วยครับผมถ้าอธิบายผิดๆถูกๆครับผม เพราะว่ามันจะครบให้มันจะแจ้งเตือนให้เรานะครับให้คลิกเข้ามาดูครับเผื่อจะถูกรางวัลนะครับถ้าถูกก็โชคดีครับไม่ถูกก็ไม่เป็นไรนะครับ เล่นเอาใหม่นะครับผมแอปตัวนี้มันให้เราสะสมไอ้นี่นะครับผม สะสมไอ้นี่นะครับแล้วก็อันนี้มันจะให้มาบางครั้งนะครับมันให้เราปั่นสปินก็ได้มาบางครั้งผมได้มาอย่างนั้นนะครับที่ผมบอกได้อย่างนี้นะครับผมปั่นสปินได้มานะครับผม ผมก็ไปดูจากช่องอื่นมาครับผมก็มาบอกเพื่อนๆต่อนะครับเผื่อคนที่ยัง รู้ไม่ถึงข้อมูลนะครับว่าแอปตัวนี้มันจ่ายเงินนะครับ เรามาดูส่วน นี่ก่อนครับผม ส่วน ข้อมูลของเรานะครับ มันจะให้เพื่อนๆทุกคนล็อกอินให้เรียบร้อยก่อนจะเข้าในแอปนะครับของผมมันล็อกอินด้วย Gmail นะครับ ล็อกอินใน Facebook ก็ได้นะครับง่ายนิดเดียวครับผม Facebook ก็ได้แต่ Facebook เผื่อไว้ก่อนนะครับ Facebook เหมือนที่ผมบอกคลิปอื่นๆนะครับ Facebook เผื่อบางครั้งมันอาจจะโดนสเปมเราจะเล่นไม่ได้เลยนะครับผม แต่ Gmail ของเรามัน เล่นได้ตลอดนะครับผมว่าอย่างนั้นนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เชิญเพื่อนนะครับใครเชิญก็ได้ไม่เชิญก็ได้นะครับผม ส่วน withdraw นะครับ withdraw นะครับผมคลิกเข้าไปดูครับผม นี่นะครับผมมันให้ถอนอยู่ที่10 ดอลลาร์นะครับ10 ดอลลาร์นะครับผมใครสะสมถึงก็ถอนเลยครับผม ถอนปุ๊บมันจะมีให้กรอกอยู่ด้านในผมคลิกเข้าไปไม่ได้กรอกไปด้วยนะครับผมยังไม่ถึงมันจะให้กรอก ที่อยู่เมืองเราแล้วก็อำเภอเบอร์โทรศัพท์ Gmail อะไรก็มันให้กรอกก็กรอกไปเลยครับผม มันจ่ายครับผมแอปนี้กรอกไปเลยมันจ่ายไว้ด้วยนะครับ มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับตรงนี้มันเป็น ส่วนที่เราพอเราเล่นอะไรไปมันจะผมก็บอกไม่ถูกครับมันจะเป็นเลเวลของเกมไหมผมก็ไม่แน่ใจนะครับก็ขอไปด้วยครับผม เพื่อนๆลองศึกษาเอาดูได้เลยครับผมเล่นเอาดูไปเรื่อยๆครับผมเก็บแต้มสะสมยอดเงินไปครบก็ถอนแล้วครับผม มันมีให้แข่งขันกับคนอื่นด้วยนะครับ กล่องของขวัญนี่ก็เหมือนที่ผมคลิกเข้าไปเมื่อกี้ครับผมกล่องของขวัญตรงนี้นะครับไม่ต้องเข้ามาก็ได้ครับเปลืองพื้นที่แอป โทรศัพท์มือถือเราเปล่าๆนะครับ ถ้วยรางวัลนี่ก็ เขามันจะจัดอันดับให้นะครับว่าใครอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะครับ ส่วนผมมันอยู่อันดับสุดท้ายแน่เลยครับผมมีอยู่1 ดอลลาร์ครับ ผมก็เพิ่งเล่นครับ เพิ่งมาศึกษาเล่นไปเรื่อยๆครับผม คำไปนะครับ คำได้ก็ได้คำไม่ได้ก็แล้วไปนะครับก็ขอไม่ด้วยครับผมก็วันนี้ผมก็มาอัปเดตมาบอกแอปตัวเก่านะครับ มาเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่ยังเข้าไม่ทั่วถึงข้อมูลว่าแอปนี้ มีอยู่นะครับจ่ายเงินอยู่นะครับก็ผมมาบอกเพิ่มเติมนะครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ฝาก ด้วยนะครับผมช่อง Money Free นะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ